สวัสดีค่ะ นี่คือการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธ ดิฉันสุรีพรสิริมหาสาคร อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสอนภาษาพระพรค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่านเคยมีประสบการณ์เรื่องความขัดแย้งกับผู้คน บางคนเราก็สามารถคืนดีกับเขาได้ แต่บางคนเราคืนดีกับเขาไม่ได้ ถ้าเราคืนดีกับเขาได้ เราก็จะสบายใจ และกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้อีก แต่ถ้าเราคืนดีกับเขาไม่ได้ เราก็รู้สึกลำบากใจ และไม่สามารถมีความสัมพันธ์กับเขาได้อีก คุณผู้ฟังคิดอย่างไรคะ จำเป็นไหมที่เราต้องคืนดีกับผู้ที่เราขัดแย้งด้วย บางคนคิดว่าไม่จำเป็น ไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ จริงหรือคะ ในจิตใจของเราคิดอย่างนั้นจริงๆหรือคะ เมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์และมนุษย์ล้มลงในความบาป ทำให้มนุษย์เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า แต่เพราะความรักที่พระเจ้ามีต่อมนุษย์ ทำให้พระเยซูต้องมาตายบนไม้กางเขน เพื่อนำมนุษย์ทุกคน กลับมาคืนดีกับพระเจ้า ด้วยโลหิตแห่งกางเขน พระเยซูจึงเป็นผู้นำการคืนดีกับพระเจ้า การจะรักษาการคืนดีไว้ได้ จะต้องรักษาความเชื่อในพระเยซูเอาไว้ ความเชื่อนำมาซึ่งการคืนดี ความเชื่อนำมาซึ่งความรอด ความรอดทำให้เกิดความชื่นชมยินดี เป็นความปิติยินดีอย่างเหลือล้น ความบาปคือสาเหตุที่แยกความสัมพันธ์ของมนุษย์กับพระเจ้า แต่พระเยซูคริสต์ผู้เป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมเส้นทางทั้งสอง ให้กลับมาเดินข้ามไปถึงกันได้ พระองค์ได้นำความสัมพันธ์กลับมาคืนดีระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าอีกครั้ง และยังส่งผลให้เราสามารถคืนดีกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้ มีเรื่องเล่าว่า มีการต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันระหว่างสองตระกูล การต่อสู้บานปลายจนฝ่ายหนึ่งต้องเข้ามาหลบซ่อนในวิหารแห่งหนึ่ง เมื่อตระกูลหนึ่งมาขอเจรจาพักรบ ตระกูลที่หลบซ่อนอยู่ในวิหารไม่กล้าเปิดประตูให้ แต่ได้เจาะช่องที่ประตูนั้น เพื่อผู้นำจะได้จับมือกันอย่างสันติ ในที่สุดทั้งสองตระกูลก็ได้คืนดีและกลับเป็นเพื่อนกัน พระเจ้ามีประตูแห่งการคืนดี พระเจ้าเป็นผู้เริ่มต้น เพราะความรักที่ไม่สิ้นสุดของพระองค์ จึงทรงเอาความสัมพันธ์ที่มนุษย์แตกหักกับพระองค์ออกไป แล้วแทนด้วยความสัมพันธ์ที่เราได้รับผ่านพระเยซูคริสต์ที่สิ้นพระชนบนไม้กางเขน ซึ่งแต่ก่อนเราเคยอยู่ห่างไกลจากพระเจ้า แต่ด้วยพระเมตตาพระองค์ไม่ทอดทิ้งเรา ทรงต้องการให้เราคืนดีกับพระองค์ โดยไม่ถือโทษความผิดของเรา ความยุติธรรมเกิดขึ้นเมื่อพระเจ้ากระทำพระเยซูผู้ทรงไม่มีบาปให้บาปเพราะเห็นแก่เรา เพื่อในพระองค์เราจะมีสันติภาพกับพระเจ้า พระองค์ไม่ได้ทิ้งเราให้อยู่ในความสิ้นหวังและแยกจากพระองค์นิรันดร์ ขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงสละพระเยซู พระบุตรองค์เดียวที่ทรงรักยิ่ง เพื่อเป็นหนทางให้เราได้มาถึงพระองค์ ในโคโลสีบทที่1ข้อ20กล่าวว่า และโดยพระองค์ พระเจ้าทรงให้ทุกสิ่งคืนดีกับพระองค์เอง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะอยู่บนแผ่นดินโลกหรืออยู่บนสวรรค์ โดยทรงทำให้เกิดสันติภาพโดยพระโลหิตแห่งกางเขนของพระองค์ ถ้าคุณผู้ฟังยังมีความขัดแย้งกับคนอื่นๆ หรือเกิดความขัดแย้งกับพระเจ้า ขอให้เรารีบเร่งกลับมาคืนดีกับคนนั้นและกับพระเจ้านะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ